ก็ถือว่าปิดดีลนะครับสเปอร์ก็เปิดตัวเรียบร้อยแล้วสำหรับติโมแวร์เนอร์นะครับยืมมาใช้ก่อนพ่วงออปชั่นซื้อขาด 17 ล้านยูโรสำหรับติโมแวร์เนอร์ครับโอ้โหหล่อๆเลยนะเปิดตัวชูเสื้อล่าสุดครับไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับยืนยันคว้าตัวติโมแวร์เนอร์หัวหอกทีมชาติเยอรมนีของไลป์ซิกนะครับเอามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับด้วยสัญญายืมตัวมีออปชั่นสามารถซื้อขาดได้ในราคา 17 ล้านยูโร สำหรับการยืมตัวในครั้งนี้ครับรายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมันครับบอกว่าสเปอร์ครับจะเป็นฝ่ายรับผิดชอบค่าเหนื่อยของแวร์เนอร์ทั้งหมดนะ หัวหอกทีมชาติเยอรมันวัย 27 ปีคนนี้สร้างชื่อกับไลป์ซิกก่อนถูกเชลซีซื้อมานะครับในปี 2020 ด้วยค่าตัว 47.5 ล้านปอนด์แต่ก็ควานหาฟอร์มเก่งเหมือนตอนอยู่บุนเดสลีกาไม่เจอแถมรักษาตำแหน่งตัวจริงไว้ไม่ได้ด้วยนะครับ เขายิงไป 23 ประตูจาก 89 เกมที่ลงเล่นให้กับเชลซีก่อนที่จะย้ายกลับสู่ไลป์ซิกในปี 2022 นะครับโดยฤดูกาลนี้เขาเล่นไป 14 นัดโดยเป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่นะครับและยิงได้ 2 ประตูกับ1 แอสซิสต์ที่ทำได้ ทางสเปอร์ครับต้องการเพิ่มตัวเลือกในเกมรุกนะครับหลังซอนฮงมินเนี่ยต้องเดินทางกลับไปช่วยทีมชาติเกาหลีใต้ทำศึกเอเชียนคัพนะครับแล้วก็อาเลโวเวลิชนะครับหัวหอกดาวรุ่งก็ต้องพักยาว 2 เดือนหลังเจ็บหนักที่หัวเข่าแล้วก็เจมส์เมดิสันครับยังต้องใช้เวลาพักอีก 2-3 สัปดาห์จากปัญหาเจ็บข้อเท้าโอ้ก็ถือว่าเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยสำหรับติโมแวร์เนอร์นะครับ มาเล่นยืมตัวกับสเปอร์ไปก่อนนะครับแล้วก็ต้องมาตามว่าฟอร์มจะเป็นยังไงกลับมาที่อังกฤษในครั้งนี้ครับคำรบที่ 2 แล้วสำหรับติโมแวร์เนอร์เปิดตัวชูเสื้อแบบหล่อๆไปเลยครับช่วยกันมีความคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์ของแวร์เนอร์ที่สเปอร์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปเลยนะครับผม